สวัสดีสวัสดีครับเอ็มเป็นไงบ้างวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เต็มที่แล้วครับ
เฮ้ยเอ็ม
อืม
เบ้าตามโดนอะไรมาวะ
โดนต่อย
โดนต่อยเออ
ยกยกสองใช่ไหมที่เราเราไปพลาดเนาะ
ใช่ใช่ครับพลาดพลาด
ครับ
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ ได้ได้ชกวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างได้
ก็ เต็มที่แล้วครับ
อืม
อีกอย่างก็ได้ทำบุญด้วย
เออ ถือว่าเป็นการกุศลนะอ่าฮะ
ใช่เพราะว่า แรงเขาดี พี่ฉุยเขาเก่ง
อืม
แต่แต่จังหวะ
แต่จริง ๆ เอ็มก็เก่งนะ
จังจังหวะฝีมือพี่เอ็ม
ครับ
เออ
น่าดีกว่าแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะ
อาจจะเป็นจังหวะไป
ร่างกายร่างกาย
สภาพร่างกายมากกว่า
พลาดพลาดพลาด
พลาดยกสองพลาดโดนโดนต่อย
การฟิตซ้อมร่างกายเราเป็นไงรู้สึก
ดีนะครับ ไม่ค่อยร่างกายก็หายใจดีครับ แต่ว่า
อืม
มัน
มีจุดหักเหก็คือยกสองนั่นนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วยกสามนี่เราเราเราหมดไหมหรือยังไง
ยกสามก็เราเต็มที่แล้ว
อืม ก็มีมีอะไรฝากไหมครับ ฝากอะไรถึง
ก็ไม่มีอะไรครับก็ อ่าชกเต็มที่แล้วครับ แล้วก็อีกอย่างได้
อ่า ได้ทำบุญ
ดีใจได้มาถึงรอบนี้แล้วครับ
อ่าฮะแล้วก็ได้ทำการกุศลด้วย
ได้ทำบุญด้วยได้
เป็นเป็นการปลุกกระแสอะไรวงการมวยด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้ว ก็ถือว่า
อ่า โอเคนะครับ
ต่อยได้มันแล้วเนี่ยวันนี้มันมาก
นี่เป็นบรรยากาศกองเชียร์ของของทางฝั่งเอ็มอ่า
มันมันเพื่อน
นี่นะครับ
เราสู้แรงไม่ได้เราหมดนิดเดียว
โอเคครับ
สองผมบอกโคตรมันเลยผมบอกให้
เนี่ยมันแผลเดิมด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
เออใช่ใช่เนี่ยเออแผลเดิม
อ๋อ
แผลเดิมมันยังไม่หายดีนะเราก็
แต่กัดฟันแล้วต่อยดีแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฉุยเป็นไงบ้างวันนี้
อ้าวพี่ฉุยวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็น่าก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
เอ่อยกยกยกแรกเราหนักใจไหมยกแรกเหมือนเขาไม่เดิน
ก็ก็ใช่ครับหนักใจก็เลยตัดสินใจเดินจับปีดีกว่า
อืมเขาไม่เดินใช่ไหมแล้วพอยกสองนี่พอได้ต่อยนี่โล่งเลย
เรามั่นใจมั่นใจช่วงไหนเป็นพิเศษไหมช่วงที่เราคิดว่าเราเราชนะแน่ๆน่ะ
หมดยกสองครับ
หมดยกสองนี่มั่นใจแล้วนะจังหวะที่ต่อยเขาลงไปลงไปนั่งอะนะ
ใช่
ครับ
โอ้โหเอาละครับพี่ฉุยชัยชนะครั้งนี้เห็นว่าบริจาคเงินไปสองแสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
ไปเท่าไหร่นะหนึ่งแสนบาทนะอีกสองแสนของเสียหนึ่งนะ
หนึ่งแสนอืม
ของเสียหนึ่งครับ
ครับอืม
ครับผม อ่าที่เป็นการกุศลนะนะ
ครับผม
ชัยชนะนี่ตั้งใจเอาไปฝากใครบ้างครับผม
อะไรนะครับ
เอาชัยชนะไปฝากใครบ้างครับ
อ่า พี่น้องทางใต้ผมครับ
อ่าที่จังหวัดไหนฮะ เกิดที่ไหนฮะ
สิบสี่จังหวัดเลยครับ
เกิดที่แดน
ไม่ใช่ผมเกิดจังหวัดตรังครับ
แดนแต่ว่ามอบ
อ๋อ
คือพี่น้องทั้ง
ให้กับพี่น้อง
ให้พี่น้องทางใต้ทั้งหมดเลยอ่าฮะ
ทั้งใต้ทั้งหมดเลยแดนด้านขวานทั้งหมดเลยนะ
ใช่
ครับผม
ครับผมนี่คือพี่ฉุยใต้นะครับ ผมพี่ฉุยใต้อยากจะฝากอะไรถึงอ่าในการพิสูจน์ครั้งนี้การพิสูจน์ฝีมือเป็นการพิสูจน์ของของอดีตนักโทษนะนะอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมบอกได้เลยครับ
อ่า
เพราะว่าเราเราเราถือ
มีมีความรู้สึกยังไงกับไอ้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 ศึกครั้งเนี้ยครับ
ตอนนี้ตอนนี้ถือว่าเราเป็น
อ๋อดีดีใจครับดีใจเหมือนว่า
เออ
เออเรามีที่ยืนในสังคม
อ่า
อืมเราเรามีที่ยืนมีมีการได้การยอมรับมากขึ้น
โอเค ถือว่าเราก็ออกมาถือว่าตอนนี้เราก็ถือเรียกว่าเป็นต้นแบบเลยก็ได้ว่าได้นะ เพราะว่าก็มาอ่าแข่งขันการแข่งขันอ่ามวย
ใช่ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนหลายคนด้วยนะครับอ่ะพี่ฉุย
ใช่
คนคนตัวร้ายไม่ได้โหดร้ายนะ ไม่ได้โหดร้ายทุกคน
อ่า
ใช่ครับใช่
พี่ฉุยฝากเยาวชนยังไงบ้างที่จะเข้ามาชกมวยหรืออะไรอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยต้องต้องฝากได้น้องครับไปกินข้าวไหมน้อง
อืมผมเลิกเกย์ได้ครับเพราะมวยนะครับ
อืม
ตั้งแต่
อืม
ปกติ
ในคุก
เอาไป
ครับ
ปกติเป็นนักมวยเก่าเหรอ
น้องรับก่อนอะไร
เคยชกมวยไหม
ไม่ครับไม่ใช่ผมเป็น
รับก่อนได้เลย
ไม่
คนเกเรมาก่อนนี่ครับ
เป็นคนเกเรแล้วไป
อืม
แล้วนี้ไปไปเป็น
ไปเป็นมวยในนั้น
ครับครับ
อืม
นักมวยในเรือนจำครับสมัครมวย
เดี๋ยวเราซ่อไปต้อง
อ๋อ เป็นระดับแชมป์ไหมฮะ ในเรือนจำเนี่ย
แชมป์ก็แชมป์สากลสมัครเล่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าพวก
ครับ
ครับ
แล้วก็แชมป์มวยไทยสอง
โอ
ไป
้
มีอะไรฝากถึงแบบคนที่แบบจะเดินทางผิดอะไรยังไงไหมไม่แนะนำเออแบบ
นี่ตอนมาอ้วกปลา ตั้ง
อย่ามันไม่
ก็
พี่ช่วยฝ่ายเลยครับ
เกเรไม่ไม่ไม่ได้แน่นอนครับ
ได้ครับได้ครับ
อืม มาต่อยมาต่อยวันนี้ดีกว่านะ
อ่า
วันนี้นี่
ครับ
ต่อยวันนี้ดีกว่า
ครับ
เอาละครับผมพี่ฉุยขอบคุณมากครับผมพี่ฉุยครับนี่ฮะ
ครับผม แล้วก็
พี่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับโปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน
พูดนิดนึงครับพี่
จริงๆผมผมวันนี้ผมถ้าเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยผมเชียร์เพราะค่ายด้วยกัน แต่ว่าเป็นโปรโมเตอร์ต้อง
อืม ต้องอยู่ตรงกลาง
ช้านิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ถือว่ามวยออกมาดีดีมากครับ
ครับถือว่าประสบความสำเร็จไหมเพราะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าครั้งแรกในในการจัดของเขตหนึ่งเลย
ครับจริงๆ ผมรู้ตั้งแต่ตั้งแต่จับฉลากว่าประสบความสำเร็จแล้วครับเพราะว่าการให้การตอบรับดีตั้งแต่
อืม
ครับ
วันนั้นแหละครับแต่จริงๆ
อืม
อืม
วันเนี้ย
ครับ
ระยะเวลามันห่างเกินไปเพราะมันอาจจะโควิดด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับครับ
ครับผม
ครับ
ซีซั่นสองผมว่าต้องรอนิดนึงรอรอให้รักษาฐานผู้เล่นอานักมวยที่ที่มีความพร้อมมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับครับ
อืม
แต่ผมว่ายังไงก็ไม่ความมันไม่ต่างซีซั่นแรกแน่นอน
ครับผม
อืม ครับผม
ซีซั่นสองเนี่ยจะมีขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอครับยังต้องรอต้องรอต้องรอเดี๋ยวรอรอจังหวะดีๆ
ครับ
คือ
เป้าหมายที่ที่ที่เจหนึ่งมองว่าประสบความสำเร็จในการจัดครั้งนี้เนี่ย เป้าหมายของเจหนึ่งคืออะไรครับ
คือการได้ทำบุญครับได้ทำบุญได้
อ๋อ
อืม
ช่วยเหลือสังคมได้ ได้ทำให้คนที่มีมีคำว่านชข้างหน้ามีมีที่ยืนในสังคม
มีอ่าฮะ มีมีที่ยืนในสังคม
จริงๆ
อืม
อืม
เมื่อก่อน
ครับผม
คนอาจจะไม่ได้การยอมรับคนคนก็คือแต่
อ่าฮะอ่าฮะครับ
ครับ
ว่าตอนเนี้ย คนเริ่มให้การยอมรับ
อ่า
อืม
ครับผม
ให้เริ่มให้เริ่มให้โอกาส
ให้โอกาสครับผมอ่าฮะ
ครับผมครับผมขอบคุณเซนหนึ่งครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับเจหนึ่งครับ
โปรโมเตอร์นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ ติดตามซีซั่น.